Nein, das ist mein Plan.
Plan, das ist ein Plan, ein Plan. Ui, geht's sogar unter durch.
Ja,
สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้จะมาเก็บหอมแดงเนาะจ้ะ พร้อมที่จะเก็บบางส่วนแล้วเนาะจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ไปเที่ยวแล้ว ต้องฟ้าวเก็บเขาก่อน เก็บ กอที่สามารถเก็บได้ก่อนเนาะจ้ะ กอใดที่เก็บยังบ่ได้หรือว่ายังบ่ได้พอเก็บก็ยังบ่เก็บก็เก็บไว้เอาไว้นี่ก่อนเนาะ มา มาเริ่มเก็บกันพี่น้อง มื้อนี้ก็ลมอีกแล้ว จ้ะ งัดๆเขาขึ้นจักหน่อยเนาะ นี่ เบิ่งหอมนะจ๊ะที่ปลูกจาก จากหัวหนึ่ง บ่ได้ บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ย ใส่ตั้งแต่ตอนแรกๆ ได้อยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้อยู่ห้าหัวจ้ะ นี่ หัวงามๆเลย จากหอมแดงหัวหนึ่งเนาะจ้ะ เสียงเด็กน้อย พ่อหมู่แตกแซวๆ โอ้ย โยนใส่ต้นบักแตงข่อยพี่น้อง อืม เกือบบ่รอด เนี่ยจ้ะ จะไปพึ่งร่มไว้เนาะ เดี๋ยวก็สิปลูกอีกรอบหนึ่งพี่น้อง ก่อนหนาว จะเอาซุมนี้แล้วเนาะปลูก นี่ก็สิขุดออก อยู่ใกล้ต้นบักแตง เวลาหดน้ำบักแตงมันก็สิได้ น้ำได้ปุ๋ยนำ นี่จ้ะ อันนี้ได้สามหัวใหญ่ๆเลย มื้อนี้แดดสลับกันกับอัน ลม อืม เด็กน้อยผู้ชายเล่นกัน แสบก็ไปร่วมแจม แสบก็เล่นนำเขาคือกัน นี่ อันนี้ก็ได้สี่หัวใหญ่ๆแล้วจ้ะ ต้นบ่งามนะนี่ ถ้างามสิส่ำใดพี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนปลูกอีกรอบนึงเนาะจ้ะ จะเตรียมดินดีๆแล้วก็จะใส่ปุ๋ย เขาจะบำรุงเขาดีจักหน่อยนึง อืม อืม ได้หัวงามอยู่นะ บ่ค่อยสมบูรณ์ก็งามอยู่ ต้นบรอกโคลีนี่ก็คือบ่เป็นหมากบูนี่ บ่เป็นหมากเป็นดอก เบิ่งนี่พี่น้อง ต้นใดที่เขาเป็นดอกเนาะ เบิ่งหัวเขาจะบ่ใหญ่แล้วจ้ะ นี่คือหัวของเขาเนาะ นี่ อันนี้คือดอกที่เราเด็ดไปกิน ถ้าเราบ่ไปกินเขาก็จะบ่ลงหัวเนาะ เบิ่งนี่หัวน้อยๆนึง นี่แหละ หัวบ่ใหญ่ แต่ก็ไม่เป็นไรกินได้ เราปลูกเอง ถ้าบ่เอาดอกเขาไปกินเขาก็จะบ่เป็นหัวเนาะ นี่ หัวงามๆ อืม หดน้ำบักแตง น้ำมะเขือเทศ แต่ว่าบักแตงหลุมนี่เป็นหยังคือตายวุพี่น้อง ย้านแม่นหนอนกินอีกอยู่ หนอนดำ นี่ก็เป็นดอก ไม่เป็นไร เบิ่งบักแตงต้นนี้ก็นะ มันเป็นอิหยัง คือตาย หลุมนี่แหม มีหนอน หนอนดำกินบ่เหรอ กินบ่ให้เหลือฮอดใบ นำบ่เห็นดอกพี่น้อง ขุดขึ้นก่อน นี่ หัวใหญ่ ถ้าได้ปุ๋ยเขาก็จะใหญ่อยู่เนาะ อันนี้บ่มีปุ๋ย บ่ได้บำรุง บ่ได้ใส่ปุ๋ย ปลูกตามธรรมชาติ เดี๋ยวจะมาหาหนอนดำผู้เดียวเลยพี่น้อง จะมาขุดมางัดมาแงะ เนาะ นี่ มันเป็นดอก หัวก็เลยบ่ใหญ่ สรุปเลยพี่น้อง เก็บหมดเลย เพราะว่าพ่อแสบบอกว่า เดี๋ยวก็สิได้เก็บกระเป๋าเก็บของแล้ว บ่มีเวลามาเก็บดอกหอมแดงเนาะ สิได้มีเวลาแต่มาหดน้ำผักก่อนสิไป นี่ เก็บออกแล้ว โล่งมาก นี่ก็จะเป็น เดี๋ยวสิพรวนดินไว้เนาะ อืม บักแตง นั่น พูน หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่นอกจากที่หยอดใหม่ จักสิได้กินได้หรือบ่ได้กินบ่รู้ อันนี้บักแตง เอ่อ แตงหยังเกาะ แตงร้านบ้านเฮาเลยจ้ะ นี่เนาะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง พามาเก็บหอมแดงจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้ะเด้อสวัสดีค่ะ